มีร้านหนึ่งที่สามย่านชื่อตรอกหมูกรอบ ซึ่งบอลน่ะอยู่จุฬามาตั้งนาน ยังไม่เคยกินเลยร้านเนี้ย
อืม
รสชาติดีมาก ดีเลยดีมากจริงๆ
<laughs>
เชื่อกูเหอะ
พี่ผมมีอะไรจะถามพี่ชอบกินเมนูไหนที่สุดอ่ะ
รวมทั้งถ่ายแล้วก็ไม่ถ่ายด้วยปะหรือว่ารวมหมดเลย
รวมหมดเลยรวมหมดเลย
หมูกรอบว่ะ เป็นแบบ number one เลยหนึ่งในใจ ถ้าสมมุติเปรียบเทียบเมียก็คือเมียหลวงเลยนะ แฟนคือตกเป็นเมียน้อยหมูกรอบชนะที่หนึ่ง
โอ้โห
แล้วตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่ที่สามย่านอีกแล้ว ซึ่งน้องพิมพ์คนนี้เลย นี่ เป็นคนแนะนำมามีร้านหนึ่งที่สามย่านชื่อตรอกหมูกรอบ ซึ่งบอลน่ะอยู่จุฬามาตั้งนานนม ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ย้อนไปเป็นย้อนไปที่สาธิตจุฬายังไม่เคยกินเลยร้านเนี้ย แล้วแบบเขาบอกว่าเป็นตรอกหมูกรอบ ไม่รู้ว่าตรอกมากแค่ไหน ไปเดี๋ยวให้น้องพิมพ์นำนี่คนนี้ก็เป็นรุ่นน้องที่จุฬานะฮะ เป็นน้องฝึกงาน อยู่ตรงไหน นี่เหรอ
ใช่
สวัสดีครับบอลจากรายการตัวแตกฮะ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับตรอกหมูกรอบ ซึ่งบอลก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยละกัน ไป น้องพิมพ์รู้จักร้านนี้ได้ไง
เพื่อนแนะนำอีกที
เพื่อนแนะนำมาอีกทีหนึ่ง
ใช่เด็กๆจุฬาต้องรู้จักร้านนี้พี่บอลไม่รู้จักได้ไง
เป็นเด็กจุฬาเก๋อ๋อ คือมันสามารถเข้าได้สองทางเลยจากสามย่านตรงจุฬาซอยห้าสิบก็ได้ หรือว่ามันอยู่ติดถนนพระรามสี่ถูกไหม ก็คือใกล้ๆสามย่านมิตรทาวน์สามย่านมิตรทาวน์อยู่นี่ที่นะฮะเราจะคุยกับป้าติ๋วป้าติ๋วแบบเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวเราสัมภาษณ์คุณพี่คนนี้ก่อนละพี่ชื่ออะไรนะสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับชื่อเข้มครับ
พี่ อันนี้คือเราทำอะไรอยู่อะตอนนี้เราเราแอบมาบุกหลังครัวฮะ
ตอนนี้กำลังต้มหมูกรอบอยู่ครับ
ต้มหมูอ๋อแล้วอันนี้เรามีสูตรลับอะไรไหมพี่ที่แบบคนชอบหรือแบบมีสูตรเด็ดอะไรไหม
ไม่งั้นมันไม่ ไม่มีสูตรเด็ดแค่ว่าอยู่ที่การปรุงของลุงลุงก็จะมีสูตรของลุงใช่
คุณลุงคนนู้น อ๋อคุณลุงนี่แล้วเวลาเราต้มอย่างเงี้ยเราแค่ใส่น้ำเปล่าไหมพี่หรือว่าแบบเราใส่เกลืออะไรไหม
ใส่น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าอย่างเดียว
หลังจากขึ้น
ต้องใส่หม้อด้วยถูกป่ะไม่งั้นต้มไม่ได้
หลังจากต้มเสร็จ ต้มเสร็จแล้วค่อยต้มเสร็จแล้วค่อยเอาขึ้นมาสับใส่เกลือ
อ๋อ
เออ
มาเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านดีกว่าครับป้าติ๋วสวัสดีครับป้าติ๋ว
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
ผมเป็นเด็กจุฬาผมอยู่มาตั้งแต่อนุบาลเลยแต่ผมไม่เคยกินร้านนี้เลยเปิดมานานยังฮะ
ค่ะ ป้าว่าสิบกว่าขึ้นแล้วนะลูก
สิบกว่าปีเหรอ
สิบขึ้นแล้วนะ
มีหน้าโดนน้องด่าเมื่อกี้ว่าอยู่จุฬาได้ยังไงอันนี้ก็คือคุณลุง
ลุงรันรัน
ลุงลัง
ลุงรันรัน
รันรัน
รันอ๋อรันแบบวิ่งรันไม่เว้นวรรค
รักไม่เว้นวัน
เอ ออันนี้เป็นคุณลูก
ใช่ คุณลูกคุณลูก
อ๋ออันนี้ก็พี่เข้มลูกเหมือนกันอันนี้คือตรอกหมูกรอบนี่คือตั้งชื่อนี้ตั้งแต่แรกเลยป่ะครับ
ลูก ชื่อนี้ก็คือนักศึกษาจุฬาเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีชื่ออื่นไหม
มีหลายชื่อเลยลูก
ไม่มี
อ้าวเริ่มทะเลาะกันแล้วตอนนี้ฮะ
ร้านลับมั่งร้านตอกร้านซอกร้านลุงมั่งอะไรอย่างเงี้ยลูก
อ๋อแล้วปกติคือขายแต่หมูกรอบเลยป่ะฮะหรือว่ามีเมนูอื่นด้วย
เมนูอื่น
หมูเผ็ดเป็ดไก่มีหมด
มี
แต่ว่าคือคนชอบหมูกรอบร้านนี้หมูกรอบร้านนี้เป็นทีเด็ดเลยผมไม่รู้ว่าเขากินอะไรกันนะ
กรอบน้ำจิ้มสุกี้ดีไหมลูก
หมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้เฮ้ยผมไม่เคยได้ยินเมนูเคยได้ยินว่าติดเมนูไม่เคยได้ยินเลยอะน้องชื่ออะไรฮะ
ไม่เคยไม่เคย
เนยค่ะ
น้องเนย เนยกับเข้มไม่ค่อยเข้ากันงงๆเออหมูกรอบมันทำอะไรได้บ้างอะฮะ
กรอบพริกเกลือก็ได้ค่ะกรอบน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้กรอบกะเพราก็ได้
อ๋อ ปกติคนสั่งอะไรกันนะ
กรอบพริกเกลือค่ะ
กับพริกเกลือ
ใช่
โอ้โหย พักเลยตอนเนี้ย
A few moments later.
สรุปสั่งกี่อย่างพี่
เมื่อกี้คุยกับน้องเนยแล้วบอกว่าน่าสักสี่อย่างเดี๋ยวเอาเป็นกะเพราหมูกรอบราดข้าวหมื่นลี้หมูกรอบกรอบน้ำจิ้มสุกี้แต่เอาข้าวน้อยๆ
พี่บอก
ข้าวน้อยแต่ว่าคิดราคาเต็มนะคะ
ได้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 โอเคโอเคโอเคสี่เมนูโอเคครับเดี๋ยวรอเลย แล้วตอนนี้นะฮะเมนูที่เราสั่งมาก็กะเพราหมูกรอบไข่ดาวพริกเกลือหมูกรอบหมื่นลี้หมูกรอบแล้วก็ยำหมูกรอบส่วนอันนี้ทีเด็ดเลยเป็นหมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้ชิมอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยว อืม
เป็นไงพี่
น้ำจิ้มสุกี้คือดีเข้ากับหมูกรอบผัดแบบเปียกๆหน่อย นี่ว่ะกะเพราหมูกรอบเมนูคนสิ้นฮิต น่ากินไม่ไหวเลยครับอืม อืม ตอนนี้ขอเนาะ
เป็นไงพี่เหมือนร้านอื่นๆปะ
มันก็เหมือนกะเพราทั่วไปอะแต่ว่าหมูกรอบเขาอร่อยไง
อืม
แบบหอม กรอบ
กินไม่รีวิวแล้วเหรอกินอย่างเดียวเลยเหรอ
ขอคำนึง อืม เขาทำกะเพราไม่ได้เผ็ดมากเกินไปรสชาติกำลังกลางๆอร่อยมาก กินยำหมูกรอบต่อ
อืม
รสชาติดีมากดีเลยดีมากดีจริง
<laughs>
เชื่อกูเหอะ น้ำยำทำมาดีมากกลมกล่อมลงตัวเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานหวานหน่อยๆครบทุกรสเลยอ่ะ นี่อันนี้
เป็นไรพี่เผ็ดเหรอ
ร้อนเหมือนกัน ร้อนร้อนดูดิตอนนี้เราอยู่ในซอกแค่คนเต็มแล้วตอนประมาณนี้กำลังจะบ่ายโมงแล้วคือห้องข้างๆอ่ะเป็นห้องที่เขาจะย้ายไปข้างในก็คือตอนนี้แค่ตรอกหมูกรอบอ่ะมันไม่พอก็เลยเป็นร้านแต่ไม่แน่ใจว่าเรามาครั้งหน้ามันยังเป็นตรอกอยู่ไหม ไปหมูกรอบพริกเกลือต่อ อืม ดีนะ ดีอีกแล้วดีทุกเมนูเลยว่ะลองกินไข่ดาวดูดิมันจะมีความหวานนิดนึงแต่ก็งงทำไมพริกเกลือหวานเหรอปกติสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเห็นพริกนี่ปะไม่เผ็ดเลยนะตัวกะเพราเผ็ดกว่าอีกหมูกรอบพริกเกลือมันจะติดหวานหวานหน่อย อืม อืม
ไม่ได้ยินไม่ใช่ เอส เอส เอ็ม อาร์ พี่
อืมอ๋อ นี่เมนูสุดท้ายครับผมเป็นหมื่นลี้หมูกรอบ feel มันก็จะคล้ายๆแบบผัดวุ้นเส้นนะเนี่ยไหนลองชิมดูอ่ะ อืมเหมือนผัดวุ้นเส้นอ่ะแต่มันจะฉ่ำๆหน่อยสำหรับคนที่แบบไม่ชอบฉ่ำๆอ่ะนี่แนะนำตัวนี้ผัดพริกเกลือมันจะแห้งหน่อยแล้วก็อันเนี้ยสุกี้อันนี้ยังไงต้องสั่งยำหมูกรอบดีมากน้ำยำเขาแบบยำมาอย่างดีตอนนี้พลาดไม่ได้คือกะเพราหมูกรอบเป็นเมนูที่แบบใครๆก็สั่งอ่ะมันอร่อยอ่ะ แต่อันนี้มันหวานไปนิดนึงตัดด้วย น้ำปลานะฮะ อืมเมื่อกี้เค็มไปว่ะ เหมือนซดน้ำปลาเลย รวมๆแล้วอร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ก็ได้พาทุกคนมารู้จักกับตรอกหมูกรอบอย่างที่แท้จริงแล้วนะฮะก็ร้านเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่ม หยุดเมื่อไหร่นะลุง
นอกจากมีธุระถึงจะหยุด
อ๋อนอกจากมีธุระถึงจะหยุดถ้าสมมุติใครอยากมานะฮะก็จุฬาซอยห้าสิบแล้วก็เดินทะลุเข้ามาตามที่เราเดินถ่ายตอนแรกครับผมหรือว่าจะเข้าทางอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพระรามสี่ก็ได้ครับตรงข้ามคอนโด ไอ ดี โอ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจุ๊บ
ฮะ
จุ๊บจุ๊บไง ฮะเนี่ย
โอเค